กับตัวที่เป็น soil riser หรือเสาที่ขึ้นในซอย จะเป็น2รูปแบบ ตัว steel pole เนี่ยจะเป็นเสาอลูมิเนียมหรือเสาเหล็ก ความสูงประมาณ2เมตร2เมตรครึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ข้อเก่าอยู่อันนี้ อยู่ตรงหลังตู้เหล็กนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายดูแล้วกันนะครับ และที่อธิบายก็คือว่าจะสังเกตว่าฝาอันนี้จะเป็นฝากลม ครับผม จริงๆอ่ะมันแพงตรงโมค่าโมหล่อครับ
เราต้องทำตามข้อกำหนดของเมือง
คือข้อกำหนดของเมืองพัทยาเขากำหนดว่าตอนแรกเราทำเหล็กปกติ แต่เขาบอกว่าสัญลักษณ์ของเมืองพัทยาเนี่ยคือปลาโลมาฉะนั้นเนี่ยฝาตัวนี้จะต้องมี ปลาโลมาแล้วต้องเป็นสีฟ้าทะเลเป็นสีฟ้า แล้วก็มีเครื่องหมายว่าอันนี้คือถนน Walking Street แล้วก็เป็นโครงการของหน่วยงานไหน ถ้าของเมืองพัทยาจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ
อ๋อ2564
ก็คือโครงการเมื่อปีที่แล้วครับเพิ่งตรวจรับไปเมื่อ ถ้าจำไม่ผิดโครงการนี้เพิ่งตรวจรับท่อเมนไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ประมาณมิถุนาปีที่แล้ว
ซึ่งจาก จุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งที่มีลักษณะแบบนี้ห่างกัน
ก็คือห่างกันโดยปกติแล้วเนี่ยที่เราโปรไวตามแบบไว้เนี่ยก็คือประมาณ 80 เมตร แต่ระยะจะบวกลบได้
80 เมตร
10 เมตร โดยปกติ เพราะว่าถามว่าทำไมมันถึงมันไม่ได้พอดีกันทุกบ่อ เนื่องจากว่าก็อย่างที่บอก ปัญหาอุปสรรคคือ สภาพหน้างานแต่ละพื้นที่บางทีเรากำลังจะขึ้นตรง 80 เมตร แต่เจออุปสรรค เช่น เจอท่อระบายน้ำเจอ ท่อของประปาเจอท่อเดิมเก่าของไฟฟ้าก็จะเกิดปัญหา
แล้วตรงนี้มันลึกกี่เมตรครับพ่อ
อันนี้เป็นไอเขาเรียกPB Type A จะเป็น3คูณ3คูณ4โดยประมาณนะครับแต่ผมไม่ได้
3 เมตร
ครับประมาณ3 เมตร
ลึก 3เมตร แต่ท่อเมื่อกี้ลึกแค่60เซนถึงเมตรหนึ่ง
60 ถึงเมตร 20แต่ว่าถ้าเป็นของไฟฟ้าจะเป็น4คูณ5คือของอันนี้โครงการไฟฟ้าก็เสร็จแล้ว แต่ไฟฟ้าจะเป็นแรงสูงบ่อเขาจะเป็น4คูณ5ความลึก5เมตร
อืม
ไฟฟ้าจะต้องลึกอย่างน้อย5เมตร โดยความปลอดภัยทางวิศวกรรม
ใช่ ซึ่งเส้นนี้คือท่อเสร็จแล้ว
เพราะจะเป็นที่
แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้นำสายสื่อสารกระแสไฟมาลง อยู่ด้วยการรออุปกรณ์
รออุปกรณ์ที่เรียกว่าไอตัว FDM ที่บอกที่ดูบ่อนั้นในตัวใหญ่ๆนะครับตอนนี้
ค่ะ
อยู่ระหว่างตอนนี้งบล้านไมล์เขาอนุมัติมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ รอของที่มาจากอังกฤษรอไอเขาเรียกไฟชิปปิ้งยังไม่ส่งเข้ามา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยจะต้องใช้เวลาดำเนินการหลังจากสั่งแล้วเนี่ย ประมาณ 60 วัน แล้วก็นำส่งอีก 3 สัปดาห์ นะครับก็ประมาณนี้ครับ